ทำอะไร ทำอะไร
No, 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 no.
ฮะ อยู่ข้างในยังไม่ออกมา ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอยู่ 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 เฮ้ย โอ้ โอ้ พ่นน้ำได้ด้วย
Good.
เออ ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยิงนะนะ อะไร เล่นอะไร เล่นอะไร ฮะ เล่นอะไร เฮ้ย อืมอืม ไอ้แสบ เที่ยวปะ เที่ยวปะ
K
ทำอะไรนะ
K
อะไรนะ
K
ขี้ อือหือ ไปเที่ยวปะ ไปปะ
K
ไม่ได้ถามว่าทำอะไร ถามว่าไปเที่ยวไหม
K
ขี้อยู่ <laughs> ขี้อยู่เลยไม่อยากไปไหนเหรอ อืม อืมอืมไอ้แสบไอ้แสบ ไปนะน้าไปก่อนนะ ไปเที่ยวก่อนนะ
No.
ไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวมานะ
No.
เดี๋ยวมา
No.